อ่ะพี่อดัมค่ะพูดถึงที่มาของ ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะที่แบบ
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำ Parallel กับ
6คู่ 12 คน
ทำไมถึงทำเรื่องนี้เหรอฮะเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยว่ามีความอยากทำอันนี้อันที่หนึ่งก็คือว่า
ใช่
เราทำซีรีส์มาหลายอย่างแล้ว แล้วก็อยากจะทดลองสิ่งใหม่ๆนะฮะอย่างหนึ่งคือที่อยากลองทำคือด้าน BL GL ซึ่งยังไม่เคยลองมาก่อน แล้วก็มีน้องๆในบ้านอยู่เยอะมากที่เป็นสาวๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้ทดลองงานใหม่ๆกับเขาสองคือว่าอยากจะลองทำงานที่เป็นเขาเรียกไมโครดราม่าหรือว่าซีรีส์สั้นซีรีส์แนวตั้งบ้าง เพราะว่ายังไม่เคยทำงานตรงนี้ ถ้าใครอยู่กับผมมานานพอจะรู้ว่า 20 ปีก่อนผมทำอินเทอร์เน็ตทีวีเจ้าแรกในประเทศไทยเจ้าแรกๆแล้วกันในประเทศไทยแล้วเราก็อยากจะกลับมา ทดลองด้านนิวมีเดียอีกครั้งนะครับ หลังจากไปทำภาพยนตร์ทำซีรีส์มานาน แล้วก็อยากจะเอาทั้งศาสตร์ที่เราไปท่องยุทธจักรมาจำนวนมาก มารวมกัน แล้วก็แต่ท้ายที่สุดสิ่งสำคัญก็ยังเป็นเรื่องราวว่ายังอยากจะเล่าเรื่องราวของผู้คนหรือมนุษย์ที่ยังสะท้อนภาพของสังคมไทยอยู่ครับ
คอนเซ็ปต์นี้2วันกลางวันกลางคืนป่ะคะพี่อดัมคะ
สองคืน
2คืน
สองคืน
มันคือยังไงครับพี่อดัม
คือเราอยากให้เรื่องมันสั้นอยู่ในระยะ2คืน เพราะผมเชื่อว่า เรื่องราวในปัจจุบันมันเดินเร็วนะฮะโลกมันตัดสินใจเร็วสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีผลของมันอะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเราเลยสร้างโจทย์ให้ตัวเอง ไม่อยากให้โจทย์มันแบบมันกว้างหรือมันยาวหรือมันมีเวลาที่แบบเป็นอาทิตย์เป็นปีอะครับเราเล่าเรื่องแค่แบบ5นาทีต่อตอน10ตอนเนี่ยถ้าเล่าเรื่องผ่านไปเป็นปี ผมรู้สึกว่ามันก็มันยาวเกินไป ผมอยากให้มันอยู่ในระยะที่ คนรู้สึกว่ามันกระตุ้นต่อมของความอยากหรือการตัดสินใจบางอย่างมีระยะเวลาที่จำกัดจำเขี่ยพอสมควรได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการกระตุ้นให้ตัวละครทำอะไรบางอย่างได้ดีขึ้นครับ
แต่ละเรื่องของตอนนี้มันมีความเชื่อมโยงหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นเชื่อมโยง
ณเวลานี้เป็นช่วงต้นของการสร้างจักรวาลนี้นะฮะตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจริง ๆ แล้วต่อไปอ่ะมันจะมีความเชื่อมโยงกันมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้เราต้องการสร้างให้น้องๆทั้ง 12 คนเป็นที่รู้จัก ก่อน แล้วก็จะมีเรื่องของเรื่องหรือเส้นทางเดินของตนเองก่อน ลองคิดถึงจักรวาลมาเวลอะครับ ทุกคนมีหนังของตัวเองก่อนเป็นไอรอนแมนเป็นตัวกัปตันอเมริกาเป็นอะไรแต่ทั้งท้ายสุดมันจะมีอเวนเจอร์ของมันอยู่ครับ
12คน6คู่คัดเลือกยังไงคะพี่อดัม
คัดเลือกไม่ได้คัดครับเลือก จักรวาลเริ่มต้นจากน้องๆ ไม่ใช่น้องๆจากจักรวาลเริ่มต้นจากการที่มีน้องๆ ไม่ใช่ว่าน้องๆมาหลังจักรวาลเกิดครับเราทำงานกับน้องๆ แล้วเรารู้จักน้องๆมากพอที่จะรู้สึกว่าน้องทุกๆ คนมีศักยภาพ คุณภาพ มีความสามารถมีความพร้อมอย่างไรนะถึงแม้น้องอาจจะไม่ดูตัวเองว่าหนูยังไม่พร้อมเลยซ้ำผมเชื่อ นะความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญนะผมเชื่อในศักยภาพของคนแล้วเราทำงานกับนักแสดงมาจะเห็นว่า 20 ปีที่ผ่านมา ทำงานกับนักแสดงใหม่จำนวนมากพี่ๆนักข่าวทุกๆท่านก็เห็นตั้งแต่ยุคดั้งเดิมมาเลย แล้วทุกๆ ครั้งผมเชื่อว่าน้องๆทุกๆคนน่ะต้องการแรงสนับสนุนที่ถูกต้อง ผมก็เชื่อว่าผมอยากเป็นแรงนั้นครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆลองแนะนำตัวเนาะแล้วก็เล่นซีรีส์เรื่องอะไรบ้างคู่กับใครบ้างนะคะ
ได้เชิญข้างหน้า
เริ่มคู่แรกเลยค่ะ
ใครๆอย่ามาอย่ามาหน้าไมค์เลย เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังให้อย่ามาเบียดกันเข้ามาเลยนะ ใครแนะนำกันก่อนใครอยู่ใกล้ไม
ปันนาแนะนำ
คู่แรก
ค์พูดดังๆนะ
เลย
ได้เลย
สวัสดีค่ะชื่อเจนนี่นะคะ
เริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้
รับบทเป็นเรนค่ะ มาจากเรื่อง Two Nights to the Election ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ รับบทเป็นแกมมาค่ะ เรื่องเดียวกับ เจนนี่
คือเราสองคนคือคู่กันใช่ไหมคะ
อะไร ใช่ค่ะ
ซีรีส์เรื่องอะไรนะคะ
Two Nights to the Election ค่ะ
มีความว้าวยังไงบ้างเรื่องนี้
คือเรื่องเนี้ยมันจะสื่อถึงแบบว่าพวกหนูสองคนอ่ะเป็นสาวพาณิชย์ปวชปวส คือเรามาเจอกันเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่คือทางบ้านเราเนี่ยมีปัญหาครอบครัวค่ะเราก็เลยถูกไล่ออกจากบ้านพอทีเนี้ยเราถูกไล่ออกจากบ้านเราไม่มีที่อยู่เราไม่มีเงินเราก็เลยต้องหาเงินเนี่ยเพื่อที่จะมาจ่ายค่าบ้านค่าเช่าด้วยตัวของเราเองค่ะประมาณนี้
ต้องรอติดตามเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคคู่ต่อไปเลยค่ะ
ฝั่งนู้นทยอยกันมาก็ได้
เชิญไอแอมโฟก เสียงดังๆหน่อยนะจ๊ะไมค์จะได้ยินครบถ้วน
สวัสดีค่ะ ชื่อไอายค่ะ รับบทเป็นไอซ์ค่ะ จากเรื่อง Two Nights to Dunk ค่ะ
ฝั่งนู้นหมดประมาณพูด
สวัสดีค่ะ ชื่อแอมโฟนะคะ รับบทเป็นเมย์ค่ะ มาจาก Tonight to Jump ค่ะ
บอกความว้าวของซีรีส์เราหน่อยเพื่อให้คนไปติดตามสั้น
ก็ของพวกเราเนี่ยก็คือจะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเกี่ยวกับการที่แบบเราอ่ะทั้งคู่อ่ะเจอกันที่ผับใช่ไหมคะ แล้วเราก็ มีความแบบว่า หนีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าต่างคนก็มีเหตุที่แบบว่าทำให้แบบหนีปัญหาหนีความจริงหนีโลกอะไรต่างๆ ก็เลยคิดว่าสังคมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบหนีความจริงกันเยอะ หนูรู้สึกว่าทุกคนถ้าดูซีรีส์นี้แล้วเนี่ยจะได้อะไรจากตรงนี้แน่นอน
ๆค่ะคู่ต่อไปเลยค่ะคู่ที่สาม
ได้ยื่นตะคอยก่อนก็ได้เอามาเดี๋ยวก็มาเลยจ้ากระดึ๊บกระดึ๊บไปกระดึ๊บกระดึ๊บมา คอยก่อน
สวัสดีค่ะ เราแสดงเรื่อง Two Nights with My Boss ค่ะ จัสมินรับบทโอเดตค่ะ
พลอยรับบทจอย
ก็ในเรื่องเนี้ยจัสมินจะเป็นบอสสาว ก็คือในตัวของโอเดตเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีกำแพงสร้างกำแพงให้ตัวเองพยายามแบบว่าทำให้ตัวเองอะไม่ดูอ่อนแอต่อสายตาคนอื่นคือป้องกันตัวเองจากสังคมภายนอกอะค่ะจนบางทีทำให้เขาเหมือนแบบสร้างกำแพงสูงเกินจน เขาเหมือนจะลืมความแบบความเป็นตัวเองหรือว่าลืมความสบายใจของตัวเองไป
เราเหมือนตัวละครจอยอะค่ะ ก็เหมือนเป็นตัวละครหนึ่งที่
จะเอา
ทำให้โอเดตอะค่ะก้าวออกมาจากพื้นที่ ในกำแพงของตัวเองดีกว่า เหมือนเราเป็นคนคอยช่วยทำลายกำแพงของเขาเวลาที่เขาเหนื่อยเขากลับมาจากที่ทำงานเขากลับมาเจอเราเขาก็จะเป็นตัวเองมากขึ้น
ใช่
นะ
เหมือนเราหาที่ที่เราแบบ เราอยู่กับคือมันเหมือนว่าเราได้เป็นตัวเองเวลาที่เราอยู่กับคนที่เราสบายใจใช่แต่เราเลือกที่จะสร้างกำแพงกับบุคคลภายนอกเพราะว่ากลัวว่าเราอ่ะ จะเป็นอันตรายหรือว่าจะมีใครมาทำร้ายเราประมาณ
ก็ถือว่าท้าทายไปอีกแบบโอเคคนที่สี่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจาก Two Night with the Devil นะคะสายลุงรับบทเป็นแพตตี้ค่ะ ฟิล์มรับบทเป็นแองจี้ค่ะ หนูก็จะเป็นนักศึกษาสาวนะคะ จะเป็นเรื่องของเราจะเป็นยมทูตแล้วก็นักศึกษาสาวที่ มีความ เบื่อชีวิต
อืม
ก็เลยใช้เวลาไม่มีคุณค่าค่ะ เรื่องของเราก็จะพูดถึงเรื่องคุณค่าของเวลา
แล้วยมทูตมายังไงคะยมทูต
ไม่มีใครพูดเลย
ก็จริงๆคือหนูมารับตัวเขาค่ะมารับตัวเขาเพราะว่าใกล้ถึงวันที่ เขาต้องไปแล้วแต่ว่า มันเกิดความรักที่แหกกฎฟ้านิดหน่อย
เออ
ก็เลยอยากรู้สึกว่าไม่อยากให้เขาจากไปด้วยความรู้สึกนั้นค่ะอยากให้เขาจากไปด้วยความรู้สึกที่แบบ เขาเองก็มีคุณค่าในตัวเองเหมือนกัน
ตอนจบเป็นยังไงนะตอนจบ
เอ้ย
วาย
อยากเนาะติดตามในซีรีส์อ่ะเราไปค่ะ
อันนี้ค่ะ
ให้น้องก่อนก็ได้
ไปที่ห้าค่ะ
น้องก่อนเลยน้องก่อนเลยน้องก่อนเลย มาท้ายสุด ที่โตสุด
สวัสดีค่ะ
ดังๆหน่อยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะพวกเรามาจาก Tonight with Blue Sunshine นะคะน้องฝนค่ะรับบทเป็นบลู
ลีเยนานะคะรับบทเป็นซันชาย
มาจากเรื่องอะไรคะยังไงบ้าง
Tonight with Blue and Sunshine
เนื้อเรื่องเป็นยังไงให้เราได้ติดตามยังไงบ้าง
ก็หนูนะคะบลูเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะชีวิต ก็ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรมากค่ะอยู่ในครอบครัวในสังคมที่ ยอมรับค่ะแต่ว่าตัวซันชัยเองนะคะก็เป็น เด็กที่ค่อนข้างเจอปัญหาชีวิตเยอะพอสมควรค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะก็อยากให้ มันเป็นเกี่ยวกับการที่ต่างคนไม่ว่า ปัญหาชีวิตของคุณจะน้อยจะเล็กหรือจะมีหรือไม่มีสุดท้ายทุกคนมีปัญหาของตัวเองแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือการที่ ต่างคนต่างที่จะ step up ออกมาแล้วก็เผชิญหน้ากับปัญหาของตัวเอง
เอาสั้นๆโอเคค่ะคู่สุดท้ายครับคุณพี่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มานะคะของเราจะเป็น Tonight to Replay นะคะ เมษานะคะ รับบทเป็น My ค่ะ My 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 แบบฉันอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูแอนนี่นะคะรับบทเป็นโรซานค่ะ
อันนี้เป็นผู้โตที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซีรีส์เรื่องอะไรคะ
Tonight to Replay ค่ะ
ยังไงบ้างเนื้อหาของเราสองคน
มันตรงตามชื่อเรื่องมากเลยค่ะเรื่องของการจ่ายค่ะ ของคู่เราอะค่ะจะเป็นวันที่โตขึ้นหน่อย อาจจะใกล้ๆกับพวกพี่เลยก็คือการทำงาน การสู้ชีวิต การต้องอดทน แล้วก็การต้องเลือกบางอย่าง ในยุคที่ทุกอย่างมันค่อนข้างเร็ว แล้วก็วัตถุนิยมมันค่อนข้างที่จะสูง เราเห็นทุกคนมีที่เราไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเผลอเอามันมาเป็นการวัดคุณค่า ของตัวเอง ตัวมายอะค่ะจะเป็นคนที่ทำงาน แล้วก็อิงในความซื่อสัตย์จริงใจกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าการเลือกในสิ่งที่จะเชื่อในตัวเอง แล้วก็สร้างเองก็ต่างจากโรซานค่ะ
ค่ะของโรซานนะคะก็จะเป็นตัวแทนหญิงสาวที่ติดหรูติด glam นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยจะต้องสุขสบายด้วยของหรูแบรนด์เนมหลงใหลกับวัตถุนิยมภายนอกจนกระทั่งไปกู้หนี้ยืมสินติดหนี้จนต้องหนีมาอยู่กับไมค์ค่ะ ส่วนเรื่องราวต่างๆ จะเป็นยังไงต่อไปไมค์จะเปลี่ยนโรซานได้หรือเปล่าหรือโรซานเลือกที่จะเป็นตัวเองต่อไปก็ติดตาม
ค่ะ
ค่ะพี่กำกับบ้างค่ะ
กลับไป
ต้องกำกับ6เรื่อง6คู่เลยเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวมาให้น้อง
ก็หัวไหมคะ
ขึ้นมาขึ้นมา
หัวไหมคะ
เดี๋ยว
นิดนึง จำคือ จริงๆน้องๆก็น่ารักเขาตั้งใจอะนะ แต่ว่า ด้วยความมันยังไม่ถ่ายมันก็เลยยังไม่รู้ว่ามันยากง่ายขนาดไหนแต่ว่าส่วนงานของเราที่ยากสุดก็คือซีรีส์มันสั้น เราก็ต้องเรียกอะไรอะทำการบ้านเรื่องบทเรื่องอะไรครับก็ทำไงให้ คนดูสั้นๆ แล้วซีรีส์มันยังมีคุณภาพยัง work อยู่
เริ่มเดินหน้าถ่ายทำเมื่อไหร่คะ
ที่จริงเรายังไม่ได้วาง period การถ่ายทำนะครับมันต้องดูที่บทก่อนครับแล้วก็จะค่อย period ไปวางถ่ายทำอีกที ได้สักไม่กี่เดือน
ซึ่งน้องๆมีทั้งหมด12คน
ครับ
6คู่ เรื่องความเป็นผู้กำกับอะค่ะ character น้องอะไรเงี้ยแล้วก็บท มันมีความยากง่ายยังไงบ้างในการที่เราจะต้อง train น้องหรือว่าให้น้องเข้าถึงอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆมันทั้งยากและไม่ยากไปในเวลาเดียวกันนะ แต่ว่าผมคิดว่า ผมพยายามจะศึกษาจากน้องๆเขาอะไรครับ แล้วก็บวกกับความเป็นซีรีส์ คู่หญิงหญิงด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่เคยทำอันนี้มาก่อน ปกติทำผู้ชาย แต่ว่าผู้หญิง แต่ว่าพยายามเรียนรู้จากเขาก่อนพยายามเรียนรู้บุคลิก เรียนรู้จุดเด่นของพวกเขาเนี่ยแล้วก็ มีน้องๆหลายคนอาจยังเป็นเขาเรียกอะไรอะนักแสดงใหม่อะไรครับ ผมยังต้องดูเขาไปอีกเยอะนะครับ แล้วก็ อันไหน work เนี่ยผมจะมาปรับเข้าไปในบทอีกที ซึ่งน้องๆคิดว่าไม่ยากนะ คิดว่าไม่ยากเนอะ
ใช่ ใช่สบายค่ะ
ครับผม ครับผมว่าไงเลย
ค่ะกับความคาดหวังในการทำ Girl Love ครั้งแรก
ผมว่าผมอยู่กับน้องๆในค่ายมา6 ปีแล้วครับผมว่าผมอยู่ยาวกว่าค่าย Girl Love จำนวนมากเยอะมากเพราะว่า ไม่รู้อะไรครับเบื้องหลังเนี่ยการอยู่กับสาวๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบปวดหัวมากนะฮะแต่ละวันแต่ละอย่างคือต้องทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยก็ผมเชื่อว่าการ run ค่ายคือหลายๆคนเริ่มจากซีรีส์ก่อนแล้วมา run ค่ายทีหลังนะฮะผม run ค่ายมาเป็นเวลายาวนานแล้วแล้วค่อยมาทำซีรีส์ Girl Love ทีหลัง ผมเชื่อว่าเรื่องการทำซีรีส์ทุกเรื่องเหมือนกัน Girl Love Boy Love ชายหญิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นแนวไหนสิ่งสำคัญคือเรื่องมันดีหรือไม่เราทำให้มันดีในทุกๆศาสตร์ใช้ไวยากรณ์ของภาพยนตร์หรือ Cinematic Grammar ได้ดีหรือไม่เราสามารถทำให้นักแสดงทำให้คนเชื่อได้จริงหรือเปล่าไม่ต่างกันนะฮะแต่ในส่วนของค่ายผมเชื่อว่าประสบการณ์6 ปีกับความวุ่นวายของน้องๆและความที่น้องๆช่วยกันประคับประคองมีดีมีร้ายมีเลวมีขึ้นมีลงเนี่ยมันผ่านกันมาเยอะก่อนหน้านี้แล้วนะฮะดังนั้นผมเชื่อว่า เคี่ยวลากดินกันทุกๆท่านแล้วนะฮะทุกๆน้องทุกๆคนนะครับโปรกันหมดแล้วแล้วก็ดังนั้นการ run ค่ายหลายๆคนอย่างที่บอกค่าย Girl Love เกิดขึ้นหลังจากซีรีส์เกิดแต่ผมค่ายเกิดก่อนมานานดังนั้นมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งแตกต่างหมดเลยโดยสิ้นเชิงคนอื่นทำซีรีส์ยาวผมทำซีรีส์สั้น ผมทำ Girl Love หลังจากที่มีค่ายที่เป็นสาวๆทั้งนั้นเลยก็คนอื่นเขา ประกาศ cast แล้วค่อยทำไปหา IP มาเราแต่ง IP เองแทบจะเรียกว่าพลิก ทุกอย่างที่เป็นตำราการทำ Girl Love ปกติแต่ถามว่ามันก็ทำได้ไหมถ้ามันดีอะครับผมเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำต้องทำให้ดีที่สุดความคาดหวังไม่ได้คาดหวังสิ่งอื่นคาดหวังตัวเองคาดหวังว่าพวกเราจะทำงานให้ดีเสมอทุกๆงานที่ผ่านมาทุกๆท่านที่เคยสัมภาษณ์ในงานจะรู้ว่าเราจะ deliver งานหรือส่งมอบงานที่ดีที่สุดให้กับผู้ชมในทุกๆครั้งครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้น้องๆเป็นตัวแทนดีกว่าฝากซีรีส์เราหน่อยว่า on
เอาเลย
ช่องทางไหนติดตามได้ยังไงบ้างอัปเดตได้ยังไงบ้างค่ะ
เดินไปข้างหน้าก็ได้ ติดตามช่องทางไหน Two Night Universe มา
ค่ะ ก็ฝากติดตาม Two Night Universe ด้วยนะคะ ช่องทางที่ติดตามได้ก็จะเป็น IG TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ ฝากพวกเราทั้ง 12 คนด้วยนะคะ 6 คู่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ